สวัสดีครับคุณอภิระและคุณผู้ชมผู้ฟังชาวไทยทุกท่านนะครับ
เห็นไหม ฟังเสียงไกลเลยไกลเลยเนี่ย
เออ
ตอนนี้อยู่ที่
นี่
กรุงเทพมหานครกำลังเดินทางไปสนามบินนะครับ
อ้าว อ๋อ
เพราะภารกิจอย่างที่ผมได้เรียนเมื่อวานนี้ว่าวันพรุ่งนี้ 29 กรกฎาคมนะครับ จะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของ ประเทศไทยในฐานะ หนึ่งในชาติสมาชิก อาเซียนนะครับ
ครับ
หลังจากที่เมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา ผมแล้วก็เครือข่ายมหามิตรจิตอาสาเพื่อการส่งเสริมพัฒนาอารยสถาปัตย์ไทย ให้สะดวกปลอดภัยโดดเด่นก้าวไปในเวทีโลกเนี่ยนะครับ ได้จัดกิจกรรมเสวนาวาระชาติว่าด้วยเรื่องการขับเคลื่อนเดินหน้าประเทศไทย สู่เมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์ ประชาคมอาเซียนกันไปแล้วนะครับคุณหลงธีระครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ครั้งนี้จะเป็นวาระเสวนาวาระอาเซียนบ้างแล้วนะครับจากวาระประเทศไทยแล้วก็จะเชื่อมโยงไปสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งศูนย์กลางสำนักงานฝ่ายบริหารของอาเซียนเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียเมืองหลวงเขานะครับ
อืม
เพราะว่าสำนักงานใหญ่ของคณะผู้บริหาร ซึ่งเลขาธิการอาเซียนก็นั่งอยู่ที่กรุงจาการ์ตา ดังนั้นวันนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับเพื่อจะไปร่วมกิจกรรมครั้งสำคัญก็คือ เสวนาวาระอาเซียนว่าด้วยเรื่องของ Friendly Design for All in ASEAN นี่ครับ
ครับ
คุณหนกดีนะครับ
ฮะ
อารยสถาปัตย์ประชาคมอาเซียนกำลังจะเกิดขึ้นแต่ขยายความสะดวกปลอดภัยทันสมัยไปทั่วภูมิภาคอาเซียนทั้ง10ชาติครับ
อ่า
งานใหญ่วันพรุ่งนี้ 29 กรกฎาคมเนี่ยจะจัดขึ้นที่ ห้องประชุมใหญ่สำนักงานเลขาธิการอาเซียนกรุงจาการ์ตาพรุ่งนี้นะครับ
อืม
โดยมีผู้บริหารสูงสุดเบอร์หนึ่งของเลขาธิการอาเซียนก็คือตัวเลขาธิการอาเซียนเอง ท่านเลเลียงมินครับ นี่ฮะ
อืม
ครั้งนี้รอบนี้ถึงรอบ วีเวียดนามรอบต่อไปเมื่อวานนี้เราบอกว่า ที่คัมโบเดียนะครับท่านขอความขอบพระคุณ ท่านทูตโรสครับท่านทูตบุตรีสันติพิทักษ์ซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนท่านก็โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กมาบอกผมเมื่อวานนี้หลังจากที่เราคุยกันนะครับ
อืม
คุณหนกทีนะครับว่า
ครับ
จะข้ามไปหน่อยนึงไม่ใช่ C Cambodia ครับเป็น B ก่อนครับ B บรูไนดารุสลามครับรอบหน้า
อ๋อใช่
อืม
ก็จะหมดวาระของท่านเลเลืองมินเวียดนามเนี่ย ปีหน้าปี 60 รอบต่อไป 6 6 2 3 4 เนี่ยไปถึงรอบประเทศบรูไนดารุสลาม
อืม
ประเทศบ่อน้ำมันที่มีความร่ำรวยมากอันดับโลกอีกแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นี่นะฮะนี่ครับภารกิจวันนี้ที่เดินทางไปอินโดนีเซีย
ครับ
ถามว่าผมจะนำสารอะไรไปบอกกล่าวแก่บรรดาเครือข่ายสมาชิก10 ชาติอาเซียนที่จะมาประชุมกันที่สำนักงานใหญ่เลขาธิการอาเซียนวันพรุ่งนี้
อืม
เนี่ยนะครับ ผมก็จะส่งสารบอกว่าสิ่งที่ผมเห็นและเป็นอยู่และก็เผชิญอยู่ในฐานะที่ผมเป็น user คือเป็นผู้ใช้เป็นมนุษย์ล้อโดยตรงคนหนึ่งของอาเซียนและของโลกนี่นะครับ
ครับ
ผมก็จะบอกว่าสภาพชีวิตความเป็นอยู่การใช้ชีวิตการเดินทางณปัจจุบันนี้10 ชาติอาเซียนรวมถึงประเทศไทยเนี่ยยังมีปัญหาอยู่ตรงไหน ต้นตอของปัญหาทำไมผมถึงบอกว่าคนพิการไม่มีมีแต่สภาพแวดล้อมที่พิการ นะครับในการเดินทางไปอาเซียนครั้งนี้นะครับที่จาการ์ตาเนี่ยนะครับผมก็ได้ทางสำนักเลขาธิการอาเซียนเนี่ยก็บอกว่า ให้ทำคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองด้วยเพื่อจะได้เปิดในระหว่างการเสวนาวาระชาติก่อนที่จะให้ผมพูดเป็นสุนทรพจน์ประมาณสัก10 นาทีพรุ่งนี้
ครับ
เดี๋ยวเราไปชมไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยดีไหมครับคุณหนงพีแล้วครับ
ครับ
นะ เชิญครับ
Correspondent for Nation News Channel in Thailand. He has worked in the media for more than 24 years, starting off as a political and news reporter and becoming well known through his work at the Nation newspaper and TV station, Channel 3 and Nation Channel. Through his TV shows, he has met and interviewed a number of public and political figures in Thailand, all of whom have pushed his wheelchair for him. Some of these include former Thai Prime Ministers ชวนหลีกภัย อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร สมัครสุนทรเวช บรรหารศิลปอาชา and ประยุทธ์จันทร์โอชา the current Prime Minister of Thailand.
พอใช้ได้ไหมครับ
โอ้ใช้ได้เลยฮะ แจ๋วเลย
ก็บอกว่าเราเป็นใครทำอะไร
อืม
ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรบ้างที่ผ่านมาและปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ไปครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับเชิญในฐานะผู้ที่เป็นส่วนร่วมในการรณรงค์ส่งเสริมเรื่องของอารยสถาปัตย์ให้ปรากฏชัดเจนในภูมิภาคอาเซียนโดยเริ่มต้นจากประเทศไทยและจากนี้ไปตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการเชื่อมโยงอย่างเป็นทางการสู่ประชาคมอาเซียน โดยท่านเลขาธิการอาเซียนเลเลืองมินเนี่ยก็จะมาเป็นประธานทั้งผู้เปิดงานกล่าวเปิดงานแล้วก็โบกธงคิกออฟอารยสถาปัตย์ประชาคมอาเซียน โดยวางเป้าหมายสูงสุดเอาไว้ที่ทั้ง10 ชาติอาเซียนคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสทั้งหลายเนี่ยจะต้องดีขึ้นเติบโตก้าวหน้าขึ้นพัฒนาขึ้นด้วยความรับผิดชอบร่วมกันในการส่งเสริมสร้างธรรมตั้งแต่การออกนโยบายอารยสถาปัตย์ ไปสู่ภาคปฏิบัติที่จะทำให้ทุกพื้นที่ทุกอาคารทุกระบบขนส่งมวลชนตั้งแต่ทางอากาศเครื่องบินทางบกรถยนต์รถขนส่งรถเมล์รถไฟฟ้าและทางน้ำเรือต่างๆเนี่ยจะช่วยกันทำอย่างไรให้มี friendly design มากขึ้นมากขึ้น มีหลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทุกวัยและเพื่อคนทั้งมวล ทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกาย จะต้องเข้าถึงใช้ประโยชน์ได้ใช้บริการได้ สะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมนี่คือสาระสำคัญสูงสุดที่พรุ่งนี้
ครับ
ท่านเลเลืองมินเลขาธิการอาเซียนจะได้มาพูดคุยจะได้มาปรึกษาหารือโดยผมและทีมไทยแลนด์ ครั้งนี้นำโดยดร.เกียรติบุญนาคประธาน APCD นะครับ
อืม
ท่านจะนำคณะประเทศไทยเนี่ยไปร่วมกับอีก9ชาติใน10ชาติอาเซียนถือว่าเป็นงานใหญ่สำคัญคุณอภิรักษ์ครับ
ครับ
เรื่องหนึ่งเนี่ยในเนื้อหาที่ผมจะไปพูดตรงนี้นะครับ
อืม
ผมก็จะต้องปูพื้นก่อนว่าสภาพชีวิตความเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยทั้งของผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถเข็น รวมถึงคนตาบอดคนพิการด้วยเนี่ยเขามีความเป็นอยู่ที่ลำบากยากแค้น ครับเป็นภาระ ของครอบครัวของสังคมเพราะอะไรเพราะเหตุใดทำไมการเข้าถึงระบบขนส่งมวลชนผมก็มีภาพตัวอย่างจากเมืองไทยเนี่ยไม่ต้องอายแล้วครับ
ครับ
นะฮะจะเอาความจริงไปพูดไปบอกเพื่อจะนำไปสู่การแก้ปัญหา นี่คือหัวใจนะครับดังนั้นผมไม่อายว่าบางส่วนหรือหลายส่วนเนี่ยเรายังต้องปีนไปขึ้นบันไดยังมีการออกแบบที่ล้าหลังป่าเถื่อนยังไม่มีการพัฒนาในสิ่งนู้นสิ่งนี้แหล่งท่องเที่ยวหลายที่ยังเข้าไม่ถึงยังใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราบอกสภาพปัญหาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้เพื่อจะช่วยกันคิดช่วยกันทำและนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน
ครับ ครับ
ด้วยการร่วมมือกันทำ Friendly Design อารยสถาปัตย์นี่ครับและผมก็จะบอกด้วยนะครับเห็นไหม
เอาละฮะ ครับ
ผมคงไปที่ต่างๆเพื่อการนี้เลยครับ
อืมอืม
นี่ครับคุณอภิรักษ์ครับ
ครับ
ครับครับ
เอาละแล้วเจอกันนะครับ
ก็
ก็ขอ
พรุ่งนี้นี่พรุ่งนี้นะครับถ้าจะติดตามผมจะถ่ายทอดสดทาง Facebook Live นะครับดูได้ทั่วโลกและทั่วไทยนะครับตอน
อืม
ประมาณกี่โมง
ตั้งแต่ ที่การเนี่ยที่มาเริ่ม9 โมงนะครับแล้ว8 โมงครึ่งเนี่ยก็จะว่าคณะผู้บริหารนำโดยเลเลืองมีเลขาธิการเนี่ยคงจะมากันแล้วเพราะเป็นบ้านเขาอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืม
แล้วก็เครือข่ายมนุษย์ล้อผู้พิการผู้สูงอายุจาก10 ชาติอาเซียนก็จะคงมาพร้อมที่
ครับ
สำนักงานใหญ่เลขาธิการอาเซียนผมก็จะถ่ายทอดสดตั้งแต่ประมาณ8 โมงครึ่งพรุ่งนี้เป็นระยะระยะครับ